อ้าวเดี๋ยวเรามาชมกันครับ โอ้ โดนสั่งย้ายกระทันหัน เดี๋ยวผมจะปิดท้ายเองนะครับ ฮ่าฮ่า ย้ายไป เอ่อบ้านกรวดนะครับท่านผู้ชม ไกลพอสมควร สี่สิบกิโลเออน้ำมันเราน่าจะพออยู่เพราะว่า เอ่อ ครึ่งถังครับ ไม่ได้เติม วิ่ง เมื่อวานกับวันนี้หมดประมาณหนึ่งพันพอดีเลย โอ้ทางขี้เหร่มากเลยครับ กล้องออกดีกว่ามันสั่น อ๋อทางนี้ นี่ที่เรามาเรียงหิน จำได้เลย <coughs> แถวนี้ผมไม่ผมไม่ค่อยรู้ทางนะรู้เป็นรู้เป็นบางบางจุดอะบางที่อะแต่ก็ไม่ได้รู้หมดว่าตรงไหนตรงไหนนะครับ รู้แค่แบบเหมือน ทางนี้จะไปโผล่ไหนแค่นั้นแหละแต่ไม่รู้ว่า ทางนี้ซอยนั้นซอยนี้ ยังไงบ้าง รู้แค่เส้นใหญ่ๆอ่ะถ้าเส้นเล็กอ่ะไม่รู้ ถ้าสมมติถนนใหญ่ลาดยางเนี่ยรู้อยู่ แต่ถ้าถนนแบบซอยอ่ะแคบไม่รู้เลยว่าตรงไหนเนี่ยถ้าทางเนี่ยหมดสิทธิ์เลยครับ ทางนี้เคยไปอยู่ เคยไปอยู่ครับ ทางนี้มันจะไปออกฝั่งทาง ทางทางเอ่อทางลาดยางพอดีนะครับตรงนี้ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเป็นทาง เนี่ยทางมันเป็นอย่างนี้แหละ แถวนี้เกือบทุกพื้นที่อ่ะจะเป็นทางลูกรังอย่างนี้ลูกรังแดง น่าจะไม่ลืมอะไรนะ นี่เลี้ยวขวา ตอนนั้นผมมากับใครมากับพี่เอ็กมากับพี่เอ็ก เห็นทางเนี้ยมีใน จี พี เอส นะครับ เนี่ยเส้นเนี้ยมี จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เข้าถึงอ่ะ สุดจัดอ่ะ Google Map อ่ะ เสียบอย ไม่ชอบใบไม้อย่างนี้เลยมันติดหม้อน้ำครับ พยายามไม่กดคันเร่งนั่นเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มันดูดใบไม้ เดี๋ยวค่อยแซงเสียบอยเสียบอยรถหนักแล้วมันปัดฝุ่นครับ ท้ายมัน บางฝุ่นมันลาก ต้องแซงตามตูดพี่ธง <coughs> ตอนนี้น่าจะได้อยู่มั้งยี่สิบกว่าเที่ยว ก็ประมาณพันกว่าบาท ไม่เยอะนะพันกว่าบาทน้ำมันห้าร้อยเหลือวันละห้าร้อย อ๋อ โอ้ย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  หลุมเยอะมาก โอ้ ลืมดู เสียบอยไฟเบรกติดข้างเดียวอีก นี่มาโผล่ตรงนี้แล้วก็ ไปโผล่ในหมู่บ้าน เกือบถึงหมู่บ้านอ่ะ ทางฝุ่นจัดเลย โอ้รถไถของนี่ห้อยตะลุงเลยอ่ะ สงสารอื่นขับเบาๆดีกว่า ต่อให้ขับเบาๆยังไงมันก็มีฝุ่นอยู่ดีอ่ะเพราะว่า มันทางมันทางเป็นฝุ่น โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยครับข้างหน้าอันตรายมากแบบนี้ ตอนนั้นเราย้ายซูเปอร์เกตมาเส้นนี้แหละจำได้เลย ได้กลับบ้านก็ได้กลับไปซักผงซักผ้าอะไร อย่างนั้นก็ดีกว่าอยู่เนี่ยถ้าได้อยู่ใกล้บ้านอะ แต่ถามว่าอยู่นี่มันเงินดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่าผมจะอยู่บ้านอุ่นใจกว่าอยู่เขตนั้นจะอุ่นใจกว่า แล้วมันอยู่ใกล้สุรินทร์ด้วยไง ท่านนี้มันก็ต้องขับรถอีกนานกว่าจะถึงสุรินทร์ฮะตามจริงต้องเลี้ยวนี่ตัว แกไปเลี้ยวไหนวะ สงสัยไปเลี้ยวซอยสุดท้าย ตามจริงต้องเลี้ยวซอยเมื่อกี้ซอยเมื่อกี้จะออกถนนลาดยางพอดี ตรงหมู่บ้านออกท้ายหมู่บ้านน่าจะไปเลี้ยวหน้าหมู่บ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้ฝุ่นเยอะมาก ย้ายด่วนเลยพรุ่งนี้ก็กลับไปเริ่มงานที่สายโทสิบสองครับ <coughs> เป็นไงว่าแล้วว่าต้องมาเข้าหมู่บ้าน ฝุ่นหมู่บ้านเขาอีกนี่ <laughs> ความจริงเลี้ยวเมื่อกี้ก็ได้นะ นี่ไงมาออกลาด มาออกกลางหมู่บ้านเลยนี่ ออกลาดยางกลางหมู่บ้าน นี่ลุงนี้นำดีกว่า ถ้าไปเส้นนี้ผมก็รู้นะ ฝุ่นมากเลย โอ้มีคนเพิ่งวิ่งดินตรงนี้นะนี่ ทีมงานไหนวะ เพิ่งวิ่งนะเนี่ย ดินลูกรังอย่างสวยเลยครับท่านผู้ชม ดีแล้วกลับไปก็ได้ล้างรถเดี๋ยวผมจะต้องล้างน่าจะล้างเย็นนี้แหละ นะครับ โอเคครับ ถ้ารถเสียบอยไม่ติดรถผมก็ไม่ติดอะ <laughs> ไปได้ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะบ๊ายบายกันแล้วกันนะครับ ผมขอตัวขับรถก่อนนะ อันตรายครับขับรถเล่นโทรศัพท์ ก็เดี๋ยวถึงบ้านกวดเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับว่าหน้างานอยู่ตรงไหน